ครับ ปลาเสือใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงครับ เอาถ่ายนิดหน่อยก็พอนะครับ เพราะว่าน้องตัวใหญ่ดีครับ สุดแขนนะครับเนี่ย ปลายมือสุดแขนเลยครับ ใหญ่มากจริงครับตัวนี้ 15 นิ้วกว่าครับ ไป ลงตู้ครับ กลัวน้องเจ็บครับ มีอีก มีหลายตัวนะครับ ตัวนี้ไป เดี๋ยวจะให้ดูอีกสองตัวครับ มีอีกสองตัว อีกสองตัวครับ สองตัวก็ใหญ่ ดิ้นแรงๆ ให้มันเลยครับ ตัวนี้ก็สวยครับ นี่ก็สวยครับ สวย ตัวนี้นะ ดูความยาวนะครับ ถ้าวัดเป็นนิ้วนะครับ ตัวนี้ 11 บวกถึง 12 ครับ 11 ถึง 12 นะครับนี่ 12 นิ้ว 11 ถึง 12 ครับ ใหญ่ๆ ครับ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกัน สองตัวครับ เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเจ็บนะฮะ นี่ นี่งามๆ ครับ งามๆ ตัวนี้นะ ลงตู้ไปเลย งามๆ ครับ มีสามตัวนะ เดี๋ยวให้ดูสองตัวพอครับ กลัวน้องเจ็บครับ ให้ดูชัดๆ ครับ อยู่ในตู้นี่ครับ เห็นไหมครับ งามมากครับผม งามๆ งามๆ